คำใบ้มาเพียบ เพจดังแฉสาวคนดังเป็นเพื่อนที่ดีไม่ได้ แต่เป็นกิ๊กที่ดีได้ เรียกว่ามีการบ้านมาให้เหล่าขาเมาส์สืบหาข้อมูลกันอีกแล้ว หลังจากเพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาเปิดประเด็นกับเรื่องราวของสาวคนดังคนหนึ่ง ว่าเป็นเพื่อนที่ดีไม่ได้ แต่เป็นกิ๊กที่ดีได้ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นค่ะ เพราะว่าคำใบ้เพียบ โดยระบุว่า ใครวะ เป็นเพื่อนที่ดีไม่ได้ แต่เป็นกิ๊กที่ดีได้ ผู้ชายหย่าเมียเพราะธุรกิจยังอยู่ด้วยกัน แต่ก็ยังไปมาหาสู่สาวคนดัง เมียรู้แล้วว่าผัวไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีหนุ่มแค่คนเดียว เสน่ห์แรง ผู้ชายเข้าหาเยอะ กูสรุปให้ได้แค่นี้ ยุ่งมากไม่ได้กลัวโดนฟ้อง แต่แม่แอนนาทักแชทมาที กูอยากเผือกว่าใครปลอเม้นกันดีๆนะ คนละครึ่งเฟซใหม่ยังไม่เข้า ซึ่งงานนี้ก็มีคำใบ้ออกมาเพียบ ซึ่งก็มีหลายคนเดาไปต่างๆนานา อักษรย่อออกมาเพียบ ทั้งมกกับดน บางเม้นก็กต บ้างก็บอกว่าจอจอ และอีกมากมาย ส่วนใครจะเดาถูกหรือไม่ ก็ต้องรอลุ้นดูกันต่อไป